สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ยังอยู่ที่ Tuktuk Finance นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาโอนเงินนะครับที่ MetaMask ซึ่งตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ ผมโอนจาก Bitkub เข้า MetaMask ก็รอประมาณ 10 นาทีนะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้วิธีส่งเงินเหรียญครับ 149 ครับเนี่ย มาที่ Tuktuk นะครับ เราจะมาฟาร์มที่นี่ เราจะทำอย่างไรนะครับ ให้คุณลง MetaMask ซึ่งหลายคนก็ลงอยู่แล้วนะครับ ถ้าอยู่วงการสายฟาร์มนะครับ แล้วก็ Connect มันจะมี address ตรงนี้ ก็ copy address ของคุณนะ แล้วตรง MetaMask เนี่ย ไม่ยากนะครับ คุณกด send เพื่อส่งเงินไปยัง address ปุ๊บนะครับ แล้วก็กด max ผมจะส่งไปทั้งหมดเลย149 ครับ 149 KUB นะครับ ก็คือส่งไปทั้งหมด เงินจาก MetaMask ก็จะวิ่งเข้าไป ก็กด next ก็จะมีค่าทำนงค่าธรรมเนียมอะไรก็ว่ากันไปเป็นค่าแก๊สนะครับ นิดๆหน่อยๆนะ 0.00105 นะเราก็เสียค่าแก๊สกันเรื่อยๆนะครับ ใครที่เข้าออกบ่อยก็โดนค่าแก๊สเยอะอาจจะไม่กำไรนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องประเมินดีๆว่าจะคุ้มค่าไหม ลงทุนไปเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทุกครั้งนะคุณจะต้องเสียค่าแก๊สโอเคนะครับ เป็นค่าธรรมเนียมเขานะ ก็เห็นไหมมันก็จะหายไปนะครับ หายไปนิดหน่อย โอเค ก็กด confirm ปุ๊บนะครับ ก็กดทำการ confirm นะฮะ แล้วก็รอนะครับ เราก็รอสักพักหนึ่ง เงินจาก MetaMask ของเราตรงนี้ 149 ครับ ก็จะหายไป แล้วก็วิ่งมาอยู่ที่ Tuktuk นะครับ refresh ทีหนึ่งสินะครับ เงินก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ แต่เราต้องรอนะครับ ต้องรอสักหน่อยนะครับ ต้องรอประมาณอีกสักพักหนึ่งนะ ตอนนี้มันก็เข้าไปละ มันวิ่งแจ้งเมื่อกี้นะครับ เราก็เช็คได้ว่าเรา send ไปที่ไหนอะไรยังไง มันจะดูประวัติได้ ฝากถอนรู้หมดนะครับ นี่มี contract เกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงนะครับ send โอเคนะครับ อันนี้คือการโอนเงินเข้ามาที่ Tuktuk เราก็แค่รอเวลาสักหน่อยแค่นั้นเองครับ พอเงินเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาทำการแลกเปลี่ยนนะครับ มันจะมีตรง exchange ตรงนี้ให้เราแลกเปลี่ยนครับ ซึ่งเราก็จะแลกเปลี่ยนเหรียญครับที่เรามีอยู่เนี่ยทั้งหมด 149 เหรียญครับ เมื่อกี้ที่ผมส่งมาจำได้ไหม ผมส่งมา149 ครับตรงนี้นะครับ เราก็กด exchange เพื่อเปลี่ยนจากเหรียญครับให้เป็นเหรียญตุ๊กนะครับ เปลี่ยนเหรียญครับเป็นเหรียญตุ๊กก็จะได้ ทั้งหมดเนี่ยร้อยเท่าไหร่ได้53 ตุกนะครับได้53 ตุกแต่ว่าเราคงไม่ทั้งหมดหรอกผมจะเผื่อๆไว้นิดนึง เพราะว่าต้องเผื่อค่าธรรมเนียมไว้นิดนึงเพราะฉะนั้นผมจะเอาไป140 147แล้วกันนะเหลือเผื่อไว้เพราะเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของค่าธรรมเนียม ก็จะได้52 ตุกนะครับ52 ตุก ผมก็กด swap เพื่อเปลี่ยนเหรียญ นะครับแล้วก็ accept เปลี่ยน นะครับทำการเปลี่ยนได้152 ตุก มีค่าธรรมเนียมก็ว่าไปนะครับ confirm ไป เราก็จะเสียอีกแล้วนะครับค่าแก๊ส ตาม step ก็ เสียตังค์ตังค์เราก็จะลดลงพูดง่ายๆ นะเดี๋ยวตอนถอนออกคุณก็โดนค่าแก๊สอีกหลายรอบเหมือนกัน เสร็จละเรียบร้อย นะไม่มีอะไรละ ปิดได้เลยนะครับไม่มีอะไรละปิดได้เลย โอเคนะครับ tuk in wallet มี52 ตุก ทีนี้คุณมี52 ตุกใช่ไหม คุณก็ไปฟาร์มซะ นะครับลงฟาร์มไหนดีนะเดี๋ยวมีเยอะเลยลงฟาร์มไหนดี เยอะจังเลยนะครับ เอาตัวง่ายๆก็ได้ tuk ครับ LP ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ มันอาจจะได้ค่า APR ไม่ได้เยอะนะ 1,300% เพราะบางตัวมัน 2,700 มันเท่านึงเลยนะ บางตัวมันก็จะเยอะ 800 มั่ง 300 400 มั่ง ตัวนี้ 2,700 เยอะเลย เคไดนี่ก็เยอะ นะครับคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะลงฟาร์มไหน นะครับลงฟาร์มไหนก็แล้วแต่คุณก็เลือกคุณก็กดดูตรงนี้ก็ได้พวกผลตอบแทนมัน นะครับ30 วันก็ 198% ใช่ไหม1วันก็ 3.7% อาจจะไม่เล้าใจใช่ไหมคุณก็ลงตัวที่มันตื่นเต้นขึ้นก็ได้ <laughs> อย่างเงี้ย แล้วแต่นะครับตัวนี้อยู่ที่ว่าจะไปฟาร์มตัวไหนเดี๋ยววิธีการฟาร์มผมจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับวิดีโอนี้จะพูดถึงเรื่องของการ เอาเงินจาก MetaMask เนี่ยเข้าไปเนี่ยไปละตัดเรียบร้อยนะครับเข้ามาที่ Tuktuk มา Tuktuk คุณก็ต้องมาแลกเหรียญ KUB ให้กลายเป็นเหรียญ TUK นะครับพอคุณจะออกไปคุณก็แลกคืนให้เหรียญ TUK กลายเป็นเหรียญ KUB โอนกลับไป Bitkub เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น อันนี้คือขั้นตอนนะครับเริ่มต้นว่าเล่นกันอย่างนี้แหละ เดี๋ยวยังไงผมจะ พาเล่นเรื่องของการฟาร์มใน step ถัดไปนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ มีเนื้อหาประมาณนี้ครับสวัสดีครับ